ไม่ ค ไม่ค่อยมีดื้อ มันกลัวไม้
ไม่มี
นี่มัน มันหัวบอบบาง สอนธรรมะก็คือทุกอย่างมองตัวเราเอง เดี๋ยวละไอ้ ไอ้พ่อเธออะเจอไม้เรียวไม่ได้ เจอก็หักทิ้ง ม่ากับอากงยังไม่เคยทะเลาะ
อืม
แค่บางทีหน้าบึ้งอีก็กลัวแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณอยู่กับรายการ Late Night Talk เป็นซีรีส์ของอาม่า
อืม
Talk นะครับอาม่าครับ สวัสดีครับผม
หวัดดีค่ะ
ครับ ก็วันนี้เราเข้ามาสู่ episode เอ่ออันที่สองนะครับ โอเค
อืม
อาม่าครับสบายดีไหมครับโหวันนี้อาม่าแต่งตัวสวยเลยอาม่าไปไหนมา
ไม่ ไปข้างนอกมา ไป ไปสมาคมมา
อ๋อไปสมาคมมา
สมาคมวันนี้คือวันระลึกถึงวันสำคัญก็มีสวดมนต์
อืมครับครับ
ก็สวดมนต์สมาชิกก็มากันทั่วประเทศไทย วันนี้มี ห้าหกร้อย คนนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเยอะโอ
เอออุ๊ย บางทีเป็นพันคนน่ะ
้ โอเคงั้นเรางั้นเรามาเข้าเรื่องอะเรื่องเรื่องเรื่องอากงกันเลยดีกว่าก็คือว่าคือคำถามที่เราอยากรู้วันนี้ก็คืออาม่ากับอากงอะทำไมอืมทำยังไงให้แบบมีแบบมีความรักที่ยาวนานแล้ว
เออ ก็คือคนเราเวลาเจอกันเราก็จะคุย
ครับ
คุยในสิ่งที่มี สิ่งที่ดี แล้วก็บอกว่าอะไรไม่ดีนะ
ครับ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันจริง ๆ อะ มันก็เหมือนลิ้นกับฟัน แต่ว่าเราจะไม่กระทบ ถ้าเจออะไรนิดหน่อยเราต้องตัวเองต่างคนต่างรู้ จะได้ไม่เกิดปัญหา ก็เลยไม่เคยทะเลาะไง อาม่ากับอากงยังไม่เคยทะเลาะ
อืม
แค่บางทีหน้าบึ้งอีก็กลัวแล้ว
เหรอ
<chuckles>
<chuckles> กลัวยังไงคือคือแล้วแล้วเขารู้ได้ยังไงอะครับอืม
คือ รู้เพราะว่าอาม่าเงียบเลยไง
อืม
อีพูดอะไรอาม่าจะมองหน้าแล้วเฉย ๆ ไง อีก็กลัวแล้ว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> ไม่เคยทะเลาะเลย คือคืออย่างอี
อ๋อ
อี อีทำอะไรไม่ชอบอาม่าก็จะมองหน้าอีแล้วบอกไม่คุย อีถามอะไรก็ไม่คุย
อื
อีก็เลยอ้าว
ม
มีอะไรอีกวะ อ้าว ก็รู้อยากอย่างงี้ อย่างงี้ก็ไป ว่าไม่อยากยุ่ง แต่อาม่าคุยตอนที่ยังไม่แต่งงานคุยกับอี
ครับ
ว่าเรานะอยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันเข้าใจ
อืม
แล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกัน
ครับ
ถ้าเผื่ออยู่แล้วมีปัญหา ถ้าเมื่อไหร่ว่าไม่ชอบเราจะเงียบไม่พูด แต่ถ้าไม่พูดนาน
อืม
ๆ นะ อย่าให้ว่าออกจากไอ้ประตูนี้นะ ว่าเหยียบออกไป อย่าหวังว่ากลับ แหม กลัวตายห่า <laughs>
<laughs>
<chuckles> อาม่าถ้าหน้าบึ้งวันหนึ่ง อี อี อีออกไปทำงานนะ ขี่จักรยานนะ
เออ
สมัยก่อนไม่มีมอเตอร์ไซค์อะ ไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ๆเคยได้ยินก็คือก็คือตอนแรกอาม่าก็พูดไงใช่
เออคันนั้นน่ะ ยกขึ้นยกลง เออ
เออ
คันนั้นไม่มีอะไร ไม่มีไฟ ไม่มีอะไร พอมืดก็รีบเอากลับ
อืม
คันนั้นน่ะเบา ๆ ยกขึ้นข้างบนข้างล่างอยู่ชั้น สองไง พอไม่มีอะไรก็คือบอกว่า
อืมครับ
เพราะเราต้องเริ่มต้นเราต้องมาช่วยกัน
ครับ
ทีแรกที่อาม่าบอกไง
อืม
ซื้อจักร
ใช่
เหล่าม่าซื้อจักรให้ว่าจะมาช่วยหาเงิน เพราะอีเดือนหนึ่งเงินเดือน สี่ร้อย อะจะมาเลี้ยงอาม่า
ใช่
อาเหล่าม่านี่เดือนหนึ่งต้องให้อี ร้อยห้าสิบ ใช้นะ เงินอะไรก็แล้วแต่น่ะ ถ้า ร้อยห้าสิบ เดือนนั้นไม่ให้ อากงจะซื้ออะไรเข้าบ้านไม่ได้ ถ้าซื้ออาม่าก็ทวง
อืม อาแล้วคือ
เออ
มีครั้งไหนบ้างที่ที่อากงแบบอืมทำอะไรให้อาม่าแบบโมโหแล้วแล้วอาม่าแก้ตรงนั้นยังไงอะ
โมโหก็คือชอบไปเล่นไพ่กลับดึก ๆ เลย
อื
ไม่มีอะไร
ม
อย่างเดียวที่ไปเล่นอีไม่ใช่ไปบ่อนนะ
อืม อืม
ไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนบ้านนี้มันหลายๆคนมานั่งเสร็จแทนที่คุยกันมาเล่นไพ่กันจนสว่างไงโอ้โหอาม่าคอยจนใจตุ้มๆต่ำๆคิดว่ารถไปชนนะเปล่ามอเตอร์ไซค์มีเสียงรถอะไรก็ปึ้งทิ้งอาม่าก็ตื่นขึ้นมา
อ๋อไปบ้านเพื่อน อืม
เตรียมกลัวไง
อืม
จนถึงเช้าอาม่าต้องตื่นขึ้นมาทำกับข้าวที่เคยบอก
อืม
แล้วก็จะทำให้ลูกเด็กๆกินเสร็จแล้วรีบไปโรงเรียนไงเรียนเรียนโรงเรียนหลวงของรัฐไง
อืม ครับ ครับ
ต้องไปนั่งรถเมล์ไงอาม่ายังไงก็นอนไม่หลับก็ขึ้นมาหุงข้าวทำกับข้าวจะให้เด็กกินแล้วก็ใส่ปิ่นโตเอาไปกินกลางวันด้วยเพราะทุกคนต้องใช้ปิ่นโต
อืม ครับ
ไม่อาม่าไม่ให้ไปกินเองไงเพราะกินเองใครๆถามทำไมหรือไม่ให้ไปกินเองก็ไม่ได้
อืม อืม
ก็ตักข้าวให้อีคนละเท่าไหร่อีกลับมาก็จะเปิดดูว่าอีกินหมดไหมแล้วเงินให้ไปอีถ้าไปกินน้ำเย็นๆอะไรอ่ะเดี๋ยวสุขภาพก็เสียอากงเลยโอ้โหเลือทุกวันต้องมาห่วงแต่ตักข้าวให้คนนี้เท่าไหร่เพราะว่าหน้าที่จะเลี้ยงให้ลูกไม่ป่วย
อืมอืม
แข็งแรง
ใช่อืม
เออ คือคือต้องกินข้าวให้หมดถ้าเหลือกลับมากลับมาทุกคนอาม่าจะเปิดปิ่นโตดูคือเลี้ยงลูกมาอย่างง่ายๆแหละเด็กทุกคนเช้าขึ้นมาตักข้าวใส่ชามทุกคนมานั่งกินแล้วก็เราก็ใส่ปิ่นโตตักใครคนไหนเอาปิ่นโตอาแปะนะเรียนอยู่มหาลัยยังเอาปิ่นโตไปอ่ะ
อืม อ๋อ อาม่า อาม่ายังทำปิ่นโตให้อาแปะในตอนไปเรียนมหาลัยด้วยเหรอ?
เออก็ยังอยู่บ้านเดียวกันไงคือประหยัดแล้วไปนะคือคนนึงเอาไปห้าสิบตังค์
อืม อือฮึ
อะไรอย่างนี้คืนนี้อาแปะกลับมายังไม่ใช้เงินเออถามว่าทำไมไม่ใช่ว่าไม่เอาเก็บเอาไว้เผื่อบางทีฉุกเฉินจะได้เอามาใช้ได้ก็ทำไมมีฉุกเฉินล่ะอ้าวถ้าเกิดเราเดินไปไหนไปชนฉุกอะไรใครแล้วของแตกอะเราไม่มีเงินอะวันหนึ่งแค่ให้ห้าสิบตังค์ไง
อืม ครับ อืม ก็คิดดีนะ
อยู่ว่าถ้าไม่มีเงินใช้เดี๋ยวเขาจับ อีก็เลยเงินก็เก็บเอาไว้ใช้เวลาชนใครของแตกก็เวลาเขาเขาถ้าปิดเรียนใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แล้วเปิดเรียนก็ต้องซื้อหนังสือใหม่ก็คือของน้องอ่ะพี่อ่ะก็คือให้น้องไงลี่ก็ซื้อใหม่
อืม อืม ครับ
คือคือต้องอย่างนี้ลงมาเรื่อยๆเพราะไม่มีเงินไง
อืม
ลูกห้าคนจะเรียนน่ะก็เอาเสื้อผ้าของเด็กผู้ชายก็คือของพี่คนโตก็ให้คนที่สองให้พ่อลูก
อืม <chuckles>
พ่อลูกก็ใส่แล้วก็บางครั้งยังไม่ไม่ขาดก็ให้หมอตุ้มถ้าเพราะผู้หญิงก็คือต้องตัดเองคือประหยัดทุกอย่าง
ครับ
เมื่อก่อน
แล้ว แล้วคือมัน มันยากไหมอะตอนสมัยนั้นน่ะที่ ที่แบบเลี้ยงลูก ห้า คนอะ เพราะว่าสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้เขามีลูกกันแค่คน
อืม
สอง คน หรือเดี๋ยวนี้คือเขาก็ไม่มีลูกกันแล้ว
เออคนสมัยนี้มันหัวเบาบางเออสมัยก่อนก็ห้าคนยังไม่เห็นมีอะไรตื่นขึ้นมาทุกคนก็นั่งที่กินข้าวอาบน้ำเสร็จลงมากินข้าวเสร็จก็ทุกคนถือกระเป๋าตัวเองจัดอยู่กลางคืนมาถึงอ่ะเขียนการบ้านเสร็จเขาก็จัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้พอกินเสร็จก็ทุกคนหิ้วแล้วก็ออกไปเอาตังค์ให้คนละสลึงสองสลึงแค่นี้
<laughs> อืม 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 อืมแล้วคือใน ห้า คนเนี่ยมีใครดื้อบ้าง หรือมีคนไหนที่ดื้อที่สุดไหม?
ไม่ไม่ไม่เคยมีดื้อมันกลัวไม้
ไม่มีดื้อ <laughs> งั้นอาม่าเล่าให้อ๋องฟังหน่อยสิโกไม้คืออะไรเพราะเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ตีเด็กกันแล้วใช่ไหมแต่สมัยก่อนเป็นยังไงบ้างอะอืม
สมัยก่อนก็คือมีเขาบางทีตีหนักก็มีแต่ของอาม่าไม่ใช่ตี
อืม อืม
คือถ้าใครทำผิดก็ให้มายืนหนึ่งคนผิดห้าคนยืนเป็นแถวเลยก็ฟาดแล้วก็คือคำผิดอะไรก็บอกบอกบอกคุยว่าอย่างนี้มันไม่ถูกอะไรนะแล้วก็ถามทุกคนว่าได้ยินหรือเปล่าคือคนหนึ่งก็สอนห้าคนเลย
อืม อืม <chuckles> น่ากลัว <chuckles> โอ้โฮน่ากลัวจัง <chuckles> Oh my god
เออ คืออย่างนี้อาม่าไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็บอกอย่างเงี้ยถูกไหมจำเอาไว้นะใครต่อไปถ้าใครทำนะจะอย่างนี้ฟาดคนละที
ใครที่ซนที่สุดที่แบบที่เหมือนกับว่าชอบชอบแบบทำนู่นทำนี่แล้วทำให้ทำให้ทุกคนโดนตีคือ
มีพ่อลื้อแหละพ่อลื้อแหละเก่งที่สุด
<laughs>
คือคือเล็กๆนะพอพอเงินแตะเยให้ใช่ไหม
อาครับ
คนหนึ่งไม่กี่บาท
อืม
ทุกคนเอาแล้วเก็บของอีไม่เก็บทันทีไปนู่นไปตลาดไปซื้อของเล่น
อ๋อ
ของเล่นที่เป็นไอ้เหล็กอะไรทำเหมือนรถอะไรเล็กๆอ่ะอีบอกไปซื้ออันนี้มาพอซื้ออันนี้มาเราก็ไม่ว่าเงินของอียังไง
<chuckles> เออๆ
พอเสร็จแล้วอยู่ห้องน้ำทำอะไรนะกำลังล้างรถ <laughs> มันเอารถมาแกะหมดแล้วก็ไปล้างล้างแล้วมาเช็ดแล้วก็ดูว่ามันประกอบยังไง
อ๋อ
โอ้โหอะไรวะเงินเลยเอาไปถึงก็ซื้อมาแล้วก็มาแกะแต่ไม่แกะก็ไม่รู้สิอะไร
อ๋อคืออยากจะรู้ว่ามันทำยังไงใช่ไหมเออ
เออก็เลยโอเคไม่ด่าไม่ว่าเอออยากแกะมันก็แกะเงินของลือ
เออๆๆอยากรู้ อ๋อ
อืมมีพ่อเลือกแปลกที่สุด
แล้วคือที่อาม่าบอกว่าคืออาแปะชื่อกลัวว่าอาม่าจะตีตีอีเพราะว่าถ้าสมมติคนหนึ่งทำผิดทุกคนก็คือโดนตีหมดแล้วอีอีเคยเหมือนกับสั่งน้องๆไหมว่าเฮ้ยอย่าอย่าไปทำอะไรอย่างงี้นะอย่าแบบเงี้
เออ มี เวลาอาม่าทำงานจนเหนื่อยแล้วก็พอพวกเด็กๆมากลับจากโรงเรียนเราซื้อขนมอะไรให้กินเสร็จไอ้ก็ต้องเขียนการบ้านไง
<chuckles> อืมครับ อ๋อครับๆอืมครับผมอืม
อาม่าเหนื่อยก็ทุกคนทำการบ้านอาม่าก็นอนที่พื้นพื้นถูเสมียนกลับหมดแล้วไงสี่สี่โมง
อืม อืม อืม
อาม่าก็นอนที่พื้นนั่งนอนอยู่เย็นๆอ่ะพื้นมันเย็นมากไอ้หินหินขัด
ครับ อืม เข้าใจๆอืมเพราะว่า
อาแปะจะเป็นคนจุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดแต่จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ด อย่าพูด ดังไปเดี๋ยวแม่ตื่น
<chuckles> เดี๋ยวโดนตี <chuckles>
บางเออตื่นบางทีก็ได้ยินเสียงว่าตื่นแล้วทำไมตื่นแล้วก็โดนตีสิ
อืม
เพราะ
อ๋อ
กลัวที่สุดไงเวลาฟาดคนอื่นอีก็สั่นแล้วเพราะฟาดก้นไงอาม่าใช้ไม้เรียวตีให้เจ็บแต่มันไม่ช้ำไงไม้เรียวแล้วไอ้ไอ้พ่อเธอเจอไม้เรียวไม่ได้เจอก็หักทิ้งบางทีเอาไปเก็บสูงสูง
อ๋อ ครับ อืม
เอ้ยเอาไปเก็บบางทีเอาไปทิ้งถังขยะหักทิ้งแล้วไปแล้วอาม่าจะใช้ก็หาดูไอ้ไม้หายไปไหนวะ
อ๋อหาไม่เจออ๋อแค่เหมือนกับแบบเหมือนกับฉลาดแกมโกงอะไรอย่างงี้เหรอ <chuckles>
เออ เอออีไม่ให้หาเจอต้องตียังไง
อ๋อคือเอาไปซ่อนคือเอาเอาไม้ไปซ่อนแล้วก็ไปหักแล้วก็อาม่าก็เลยหาไม่เจอแล้วก็ทุกคนไม่โดนตี
หาไม่เจอ อ่ะ เออ เอออี อาม่าชอบใช้ไม้เดียวมันเจ็บแล้วมันไม่ไม่เป็นอะไรไงไม่
<chuckles> อ๋อมิน่า
ทำให้ผิวอะไรเสียไง
อืม เข้าใจ
เวลาตีแรงๆทีนึงอ่ะมันเป็นเส้นแดงๆขึ้นมาก็กลัวกันไงยิ่งยิ่งอาแปะยืนสั่นเลยเพราะให้เรียงแถวไง
ๆ อืม
ยืนเป็นแถวแล้วก็สอนว่านี่ทำอะไรผิดอะไรผิดแล้วก็เสร็จแล้วว่าจำเอาไว้นะถ้าคนหนึ่งผิดอาแปะจะเรียกใครทำอะไรอย่าเดี๋ยวแม่ตีอีกคนอื่นก็มีตอบว่าไม่เห็นเราไม่ผิดนี่แต่แม่ตีทุกคนเลยเวลาเป็นอะไรก็สอนทุกคน
<chuckles> อ๋อครับ อืม อืม อืม
<chuckles> คือสอนคนหนึ่งอ่ะแล้วก็ฟังเอาไว้นะที่บอกจำเอาไว้นะถ้าไม่จำก็หวดคนละทียังไงคนละทีก็ยืนสั่นอยู่
อืม อืม
<chuckles> อย่างนี้แหละ
แล้วช่วงนั้นนี่คืออาม่าทำอะไรบ้าง คืออาม่าทำงานไหม หรือว่าแค่เลี้ยงลูก ห้า คนอย่างเดียว หรือว่าทำงานด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วย
ดูแลดูแลบ้านไงบ้านทำความสะอาดอะไรซักเสื้อสมัยก่อนไม่มีเครื่องซักเสื้อนะใช้มือ
อืม ครับ อื
ใช้มือซักเสื้อเด็กห้าคนเด็กนักเรียนเสื้อขาวขยี้จนขาวจั๊วะคือซักนานเข้ามือก็เหี่ยวไงอากงก็บอกอุ้ยพอบางทีนั่งคุยอะไรอยู่อยู่โอ้โหทำไมมือหรือเหี่ยวอย่างเงี้ยอ๋อเหรอก็ต้องขอบคุณเรื่องไงเรื่องทำให้ว่าต้องอย่างนี้อย่าเอออย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวว่ามีเงินจะส่งเรื่องไปเสริมสวยมือที่ญี่ปุ่นอ๋อเหรอเออว่าไม่ว่าไม่ทำอีอีพูดอย่างเงี้ยไงเหมือนกับโอ้โหขี้คุยอาม่าแล้วไม่เอาว่าจะเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์รู้ว่าวันหนึ่งหรือทำให้ว่าต้องมาซักเสื้ออย่างนี้
ม ครับ อืม อืม โอ้โฮ โอ้โฮ เออ เก็บอนุสรณ์เลยครับผม
เออ อีฟังแล้วเงียบเงียบเลย <chuckles> อาม่าเคยพูดถ้าว่าพูดนะหรือยังรู้ต้องแก้นะถ้าว่าไม่พูดวันไหนว่าปล่อยแล้วนะคือไม่สนแล้วก็ไม่คิดแล้วแล้วถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ลูกหรือจะเอาก็เอาไปไม่เอาว่าเอาไปให้แม่ว่าเลี้ยง
อืม โอ้โฮ นน่ากลัว
กลัวตายห่า
<laughs> อากงอะ คือเท่าที่อ๋องจำได้อะคือเขาจะแบบใจดี
ซื่อๆ อืม
คือเพราะว่าเจอหลาน
ใจดีซื่อๆ
เจอหลานก็จะ อุ๊ย อ๋องจะเอาอะไร เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวพาไปชอปปิง เดี๋ยวพาไปดูเอ่อเช่าวิดีโอ
เออๆ แล้วก็พาไปซื้ออะไรเล่น
ใช่อ๋องจำได้เลยคือถ้าเกิดสมมุติ
อืม
อ่า เหมือนกับว่าอ๋องไปอยู่บ้านอาม่า ใช่ไหม เพราะสมัยก่อนก็คืออ๋องโตกับ
อืม
กับบ้านอาม่า เพราะว่าอาม่ากับอากงเลี้ยงอ๋องแต่ว่าอ๋องจำได้เลยอาม่าจะแบบดุ
อืม อืม
ๆ หน่อย แต่อากงจะเป็นคนแบบ อ๋อ อ๋องเดี๋ยวเราไปชอปปิงกัน เดี๋ยว อ่า อาอ๋องอะเดี๋ยว
เออเดี๋ยวพานี่ไปนู่นอืม
เดี๋ยวเราไป ไปซื้อนู่นซื้อนู่น เออใช่ นู่นไปนี่ แล้วก็แบบ แต่อีชอบบอกว่า เออ คือเราจะต้องเดินนะ คือเดินไปแบบหน้าปากซอย
อืม
แล้ว เออ แล้วเรานั่ง เขาเรียกสามล้อกลับมา เพราะว่าอีบอกว่า เออเดินน่ะ
เออนั่งตุ๊กๆไงอืม
ตุ๊กๆ ๆ ๆ แล้วก็อี อีชอบบอกว่าเดินมันดีสำหรับร่างกายไง อี อีก็ชอบเหมือนกับ เฮ้ยแบบพาออกไปเดินนั่นแหละ
เออ
อ๋องก็บอก โอ้ ไม่เอาไม่อยากเดิน
เออ
อยากจะนั่งแท็กซี่ อยากจะนั่งตุ๊ก ๆ อยากจะนั่งสามล้อกลับบ้านอะไร อ๋องขี้เกียจไง
อืม
<chuckles> อ๋องจำจำได้เลยตอนเด็กๆเออ
อืม ก็อีชอบแล้วก็ชอบไปซื้อลูกเกดอะลูกเกดที่สดมันเป็นสีม่วงอะเอ้ยไปซื้อแห้งแล้วมาให้กินก็เล่นกับพวกเธอ
อืม อืม
ก็เลยเลยพออาม่าถูบ้านเสร็จก็บอกใครจะมากินขนมเอ่ยก็ทุกคนก็วิ่งตามอีก็เอาลูกเกดมาทิ้งใส่พื้นให้เก็บกินกันว่าเฮ้ยแล้วทำไมทำอย่างนี้นะสอนให้เด็กรู้จักรักษาไงก็ก็วิ่งมาแล้วก็ทิ้งไว้ที่พื้นทิ้งแล้วก็ให้เด็กไปเก็บกินอย่างนี้เลยอีทำอะไรแปลกๆอืม
<chuckles> เออฮาจริง ๆ เลย ใช่ แล้วอ๋องจำได้เลยอืมเพราะว่ามีครั้งหนึ่งอ๋องบอกอ๋องอยากกินซูชิอ๋องอยากกินอืมข้าวปั้นอีก็ไปทำข้าวปั้นแบบสูตรของของอากงอะ
อืม อืม เออ
<chuckles> ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ไง
ที่ชอบแบบใช่สูตรแบบคือตอนแรกอ๋องกินแล้วมันก็แปลกๆแต่มันก็อร่อยดีเพราะมันมันไม่ใช่เป็นซูชิอะมันแบบกับกับนิกิริอะเออใช่
อีเอามาบีบเป็นก้อน ๆ ไงอืม
ใช่ก้อนๆแล้วก็ใส่แบบใส่ซอสเมเน่อะเมเน่เยอะๆอะ
ใส่ไอ้ไอ้กากกากน้ำมันหมูกากน้ำมันหมูไปสับ
ไก่น้ำมันหมูกะใส่นู่นใส่นี่อะ
ๆ แล้วก็ไปผัด
เอออืม
ผัดแล้วก็มาห่อไว้ตรงกลางไง
ใช่ๆคืออองจำไม่ได้หรอกมันมีมันเป็นยังไงแต่อองจำได้มันคือรสชาติจะแบบแปลกๆแต่มันจะไม่เหมือนแบบเป็นซูชิอะแต่มันเป็นเป็นอะไรแบบที่ที่เขาทำเองอะเออ
เออ มัน เออ ที่ห่อสเหมือนไอ้ไอ้ไส้มันเป็นพวกไอ้น้ำมันหมูทอดเสร็จแล้วกากหมูไปผัดใส่ซีอิ๊ว
อืม อืม
ใส่พริกไทย
อืมครับ
แล้วก็มาห่ออยู่ในนั้นไง แล้วเรียกว่าซูชิ
อืม
<chuckles>
<chuckles> ซูซูชิอากงซูชิอากง
เออ อากงอีอะไรก็ทำแปลก
อา นั่นแหละ
ๆ อี อีชอบทำไง
อืม
ถ้าเวลาเจียว เจียวน้ำมันหมูเมื่อไหร่ อีก็รีบมาเอากากไป เออ เอาไปทำไมล่ะ เดี๋ยวจะทำข้าวห่อให้เด็ก ๆ <chuckles>
<chuckles> สไตล์อีสไตล์อี
พวกนี้มันก็เอาไปสับ ๆ ๆ แล้วก็ไปผัดนี่ผัดนู่น ผัดเสร็จแล้วก็เอามาห่อไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วก็บีบลูกหนึ่งกลม ๆๆๆไม่ต้องเสียเงินไง
ครับ อืมแล้วแล้วคือตอนช่วงนั้นน่ะการเงินของบ้านน่ะมันเป็นยังไงมันง่ายไหมคือการเลี้ยงดูเด็กแบบห้าคน
ก็เราถ้าใช้อย่างประหยัดมันก็ไม่ยาก
อืม
แล้วก็เด็กที่บ้านเลี้ยงง่ายไง คือให้เท่าไรเท่านั้น ไม่มีมากกว่านั้น
อืม
คือวันหนึ่งจะให้กี่บาทไปโรงเรียน แล้วจะไปกินอะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียว อย่าไปกินแต่น้ำแข็ง เดี๋ยวเป็น เป็นโรคกระเพาะ
อืม
เย็น
อืม
อะไรอย่างงี้ แล้วก็เช้า ๆ เนี่ย ทุกคนต้องกินข้าวที่อาม่าตักใส่ชามให้ ห้า คน อากงจะมาเลื่อแย่เลย ลื้อเลี้ยงลูกนะ ต้องมาตักข้าวให้อีกินให้อีตักเองไม่เป็นเหรอ
อืม
ไม่ใช่ ลื้อไม่เข้าใจว่าตักเพื่ออะไร ต้องการรู้ว่าวันนี้เช้าอีกินเท่าไรข้าว ถ้ากินหมดทุกคน
อืม
อีกลับไปเอาสตางค์ไปซื้อน้ำแข็งว่าไม่ ไม่ห่วง เพราะท้องอีมีข้าวแล้ว
อืม อืม
ถ้าอี อี อีไม่กินข้าวนะ แล้วไปโรงเรียนเงินรู้ว่าอีเอาไปใช้อะไร คนหนึ่ง ห้าสิบ ตังค์เท่านั้น อีไปซื้อน้ำแข็งกินก่อนอะไร
อืม
กระเพาะอีกหน่อยก็แย่
แล้ว
อาม่าห่วงตรงนี้อืม
แล้วข้าวเช้าสมัยสมัยก่อนมันมีอะไรบ้างอะมะอืม
คือก็มี มีข้าว แล้วถ้ากินข้าวต้มก็มีอาหารกับข้าว ข้าวต้ม ก็คืออาจจะมีผักกาดดองผัดหมู
โอ้โฮ
หรือว่ามีอะไรไข่เจียว
อันอันนั้นไม่ง่ายนะ
ไข่
โอ้โฮมันดูมันดูยุ่งยากนะ
ไข่เจียว
<chuckles> อืม
ไม่ยุ่งเลย อย่างเงี้ยประหยัด คือก็ทำอย่างเดียวก็กินกันทั้งครอบครัวไงอืม
อืม อืมคือสมัยสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบแค่เอานมกับกับพวกคอร์นเฟลกพวกซีเรียลใช่เปล่าแล้วมันสารอาหารพวกนั้นมันมีอะไรมีแค่แป้งกับน้ำตาลนะเข้าใจไหมเรากินน้ำตาลกับแป้งอะมันก็ต้องเป็น hyper นิดๆจริงไหมล่ะคืออ๋องว่าคือสมัยก่อนคือมันทำให้เด็กเรียกว่ามีคุณภาพมากขึ้นอ๋องคิดนะอืม
ใช่ไง ใช่ไงแล้วก็มีระเบียบ เพราะไม่ซี้ซั้วกินข้าวนะ
อืม
จะไปโรงเรียนมื้อกลางวันน่ะ อาม่าไม่ให้ตักเอง ตักให้หมด ให้แบ่งไปเท่าไร
อืม
แล้ววัน คืนนี้กลับมาจะเปิดกล่องดูว่าใครเหลือ
เราอาม่ารู้ได้ไงว่าคือคือทุกคนต้องกินแบบครบหมู่อะคือตอนนั้นเพราะตอนนั้นแบบคือไอ้การการรู้จักว่าสารอาหารอะไรงี้มันก็ยังไม่มีใช่ไหมเหมือนสมัยสมัยเนี้ยทุกคนรู้ว่าเออเราต้องกินสารอาหาร
ถ้าถ้ากิ
มีโปรตีน มีแป้ง มีปลา มีน้ำมันปลา
อืม
มี มีแบบ มีนม มีอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วอาม่าสมัยก่อนอาม่ารู้ได้ยังไงอะครับ
อืม
อืม หรือว่าอ่านหนังสือเหรอหรือว่า
อาม่าไม่รู้อะไร แต่รู้แต่ว่าเด็กกลางวันต้องกินข้าวแล้วก็มีกับข้าวอาจจะเป็นหมู
อืม
หรือเป็น ถ้าไม่มีหมูวันไหน
อืม
เด็กจะกินหมูหยองก็ซื้อหมูหยองเอาไป
อืม ครับ
ก็มีหมู หมูแผ่นก็มี แล้วโดยมากก็คือผัดหรือเจียวไข่ เจียวไข่หมูสับอะไร
อืม อืม
แล้วก็แบ่งใส่ข้าวก็กล่องข้าวสมัยก่อนมันเป็นอลูมิเนียมอะ
อืม
แล้วในนั้นมีกล่องเล็ก
อืม
ๆ อะ คือใส่ข้าวแล้วก็เอากล่องเล็กนี่วาง
อืม
แล้วก็ตักกับข้าววางไว้ในนั้น ก็คือต้องใช้กับข้าวแห้งไง ถ้าไม่มันเด็กถ้าอยู่ในกระเป๋าถือไปถือมามันจะเปียกข้าวก็จะแฉะหมดไง
อืม อืม
ก็ต้องเอาแต่เจ ไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียว เอ่อ ผักกาดดอง หรือ ฉ ไข่เจียวหัวไชเท้าดองอะไร ไอ้โป้นั่นน่ะ ผักกาดผักกาดดองอะ
โอ้ ไชโป้ใช่ๆ แล้วอาหารที่อาม่าชอบทำที่สุดอะ มันคืออะไรตอนช่วงนั้นน่ะ?
ช่วงนั้นชอบก็คือทอดปลา
อ๋อใช่อืม
ทอดปลาแล้วก็ผัดหมู ผัดหมูสับ
อืม
หรือหมู หมูสับเจียวไข่ อย่างงี้แหละ
อืม ก็ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะพออ๋อง
เออคือคือ
อ๋องไปหาอาม่าทีไรก็ ก็ยังกินเหมือนเดิมอยู่ <chuckles> ใช่ไหมอืม
ใช่ไงไม่เปลี่ยน ก็อาหารพวกนี้มันมีประโยชน์ไง
อืม ใช่ๆอืม
แล้วก็คือวันหนึ่งมีข้าว มีไข่
ครับ
มีหมูหน่อย
อืม
มีปลา อะไรอย่างเงี้ยคือผักเด็กไม่ค่อยกินไง
อืม อืม ใช่ เด็กไม่ค่อยชอบผัก
ก็เลยไม่ทำไงนาน
อืม
ๆ จะทำทีก็คือต้มจับฉ่ายกิน
แล้วอาม่าออกไปกินข้างนอกบ้านบ้างไหม มีบ้างไหมครับ?
อุ๊ย สมัยก่อนน้อย โอ้ แล้วก็ไอ้ร้านอาหารก็น้อยมาก จะไปกินก็คือไปกินเหลาไง
อืม เหลานี่คืออาหารจีนเหรอ?
ไปกินเหลา อาหารจีน แต่เราไม่ได้ไปกินอะไร ไปกินขนมจีบ
ขนมจีบอืมซาลาเปา
ซาลาเปาแค่นี้ก็กินอย่างที่ถูกที่สุด
ไม่ แล้วช่วงนั้นนี่คือ เรา เราเป็นคนจีนโตที่ไทยใช่ไหม แล้ว แล้วเรามีแบบ แบบทำอาหารไทยหรือกินอาหารไทย
อืม
พวกแบบส้มตำ ผัดไทย อะไรงี้บ้างไหม หรือว่าอาม่ากินอาหารจีนอย่างเดียว หรือยังไง?
ที่บ้านมีแต่อาหารจีน ไอ้ผัดอะไรเผ็ด
อืม
ๆ หรือผักพริกขิงอะไร ไส้ถั่วฝักยาวกับหมูอะ นั่นมี แต่ว่าไอ้ที่ส้มตำอะไร
อืม
คือเด็กต้องไปซื้อข้างนอกเอง แต่น้อย สมัยก่อนไม่ค่อยมีคนขายนะต้องที่ปั๊มน้ำมัน
อืมเพราะ
หน้าปั๊มถึงมีขายส้มตำ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีนะ
อืม
มีก็คือกลางคืนค่ะ สามทุ่ม ก็มีเจ้าขายโจ๊ก ขายโจ๊ก
อืม
โจ๊กหมู โจ๊กไก่ แค่นี้ ไม่มีเหมือนสมัยนี้ โอ้โฮ มีทุกอย่าง
ทุกอย่าง ใช่ แล้วไม่ปิดด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ว แล้ว แล้วช่วงนั้นน่ะ คือ อ๋อ โอเค เป็น น่าจะเป็นปี หนึ่งเก้าหกสิบ เป็นปีของฝรั่งนะคือช่วงนั้นน่ะเด็ก
อืม
ๆ ชอบอะไรบ้าง คือมันจะมีพวกแบบ อ่า ตรุษจีน จะมีงานอะไรที่พิเศษที่แบบ หรือว่างาน งานไทยอะไรที่ ที่มีแบบในทั้งปีอะ
ตรุษจีนก็มี ทีแรกยัง ยังใหม่ ๆ อะ ยังพวกเด็กยังเด็กอยู่ ก็มีเหรียญให้ เหรียญแบบเก่าอะ มีรูแล้วให้
อืม
ให้สอด ใส่เชือกเอาไว้ร้อย
โอ
แล้วก็ไปแขวน้เอาไว้ที่คอให้แต๊ะเอีย
อืม อ๋อ เป็นอย่างงั้นเหรอ
แค่นี้
อ๋อ
เหรียญบาทอะของสมัยก่อนน่ะเป็นทองแดงไง
อืม อ๋อ เหรอครับ อ๋อไม่รู้จริง
แล้วก็ให้ละกี่
ๆอืม
คนละกี่อัน แล้วก็ไปร้อย แล้วบางคน เด็กบางคนก็เอาไปใช้ เด็กบางคนก็ร้อย
อืม
คือ คือเหมือนกับใส่ไว้ที่คอเอาเชือกแดงอะ
อืม ก็คือ ชช่วงช่วงนั้นเนี่ยเรามีญาติเยอะไหม?
แล้วเดี๋ยวเขาก็ใช้ ไม่ค่อยมีญาติเพราะว่าบ้านเราจนไง
อืม
เพราะเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งญาติไม่มี
ครับ
มีอาเหล่าโกคนหนึ่ง ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของอากง
อืม
นั่นน่ะ คือมีคนหนึ่งอยู่ฝั่งธน คือทุกเดือนก็จะมา
อืม
เพราะว่าอันนี้เขาบ้านเขาไม่ค่อยมีอะไง
อืม
แล้วลูก ๆ เขาชอบเล่นการพนัน แล้วอีมาก็คือมาทีไรรู้ว่าอีชอบกินอะไร
อืม
อาม่าก็จะทำให้ไง
อืม
ให้ชามหนึ่งกิน อีก็ชอบมา เรียกว่าเหล่าโก พักหลังพอเราอยู่ไกลก็เลยไม่ได้ติดต่อ
ครับ
ไม่ ไม่รู้ว่าอยู่ คงไปแล้วมั้ง
แล้วก็คือ อ่า ตอนที่ตรุษจีนก็มีกันแค่ อ่า ครอบครัวของเรา คือเรา เราไม่มีแบบมีเพื่อนครอบครัวมา มา มาปาร์ตีกัน มาสังสรรค์กันเหมือนกับสมัยนี้ไม่ใช่ไม่เคยอ๋อไม่เคย
ไม่เคยอุ๊ยเมื่อก่อนที่ไหนมีปาร์ตีไม่รู้จัก
<chuckles> อ๋อ ไม่รู้จัก
คือรู้ว่า เออ ซื้อของมาไหว้
อืม ครับซื้อของมาไหว้อ๋อ
บรรพบุรุษ หรือไหว้เจ้าที่บ้านแค่นี้
ครับอืม
แล้วก็คืออยากกินอะไรก็ทำ อาจจะมีเป็ดมีอะไร
อืม
ก็สับ
อืมครับ
ๆให้กินกัน
แล้ว แล้วตอนนั้นยัง
อืม
ยัง ยังเหมือนตอนนี้ไหม คือต้องแต่งชุดแดง ต้องแบบ ต้องทำเหมือนกับแบบสมัยนี้เขาทำกันไหม?
สมัยก่อนน่ะชุดแดง แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนี่
เหรอ ไม่ค่อยมีแล้วเหรอ อ๋อ
ไม่ค่อยมี แต่ว่ายังมีอะ ไอ้รุ่นใหม่อะ เขาชอบใส่พวกเสื้อจีนอะที่เขาขายอะ ตรุษจีนเขาก็มีทำแบบคนจีนน่ะ
อ๋อ ใช่ๆ
ขายเป็นเสื้อลาย
ๆ
ๆ หรือแดง ๆ อะไร ยังมีคน คนยังชอบไปซื้อใส่แต่อาม่าไม่เคย
ครับ
พวกนี้ที่บ้านไม่เคย
อืมใช่
ไม่เคยไปยุ่งพวกนี้มันเปลือง ซื้อแล้วใส่ไม่ได้เวลาธรรมดา
ใช่ๆครับ
ใช่ไหม แล้วเราไม่ค่อยมีเงินเยอะ เอาเงินไปซื้อเสื้อ เสื้อนักเรียนดีกว่าเสื้อนักเรียนยังต้องคนนี้ใส่แล้วพอยังถัดลงมาอีกคนหนึ่งใส่ได้ก็ให้อีกคนหนึ่งจนกว่าขาด
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นไม่ซื้อ คนที่ สองสาม เนี่ยจะต้องใช้เสื้อเก่าทั้งนั้น
แล้วคือช่วงนั้นน่ะ เด็กอะเขาทำอะไรกัน คือวัน ๆ หนึ่งเนี่ยคือ อ่า เช่น ป๋าอ๋อง มี มีเล่นเกม มี มีเกมเล่นที่บ้านไหม คือเขามี มีงาน มีอะไรที่แบบทำอะไรสนุก ๆ เล่นกันไหม หรือว่าไม่ ไม่มี
เขา เขามีเล่นก็คือเป่ากบไง ก็เอาสายยางมาเป่าไปเป่ามาแค่นี้อย่างอื่นไม่มี
อืม ครับ
แล้วก็มี
อืม
มีเวลาตรุษจีนให้แต๊ะเอียก็วิ่งไปตลาดไปซื้อของเล่นไงที่ว่าไงไอ้
อืมใช่
ไอ้ ไอ้รถอะไร
ไอ้รถเหล็กอืม
เป็นเหล็กอะ คันเล็ก ๆ อะ
ครับ
ซื้อมาแล้วก็มาเล่นอะ
อืม
อาหมอเต็กอะซื้อมาแล้วก็ชอบเอามาเล่น
อืม
เข็นรถมาแล้วก็คุยกัน อยู่ข้างนี้คุยทีแล้วเดี๋ยวก็หันมาข้างนี้คุยทีหนึ่ง
<chuckles> คุยอ๋อ อืม
เหมือน สอง บ้านอะคุยกันอืม
อืม แล้วแล้วตอนนั้นนี่คือมันมีทีวีหรือยัง ยังไม่มีเนาะ มันมีอะไรทำบ้างอะ คือแบบสำหรับเด็กอะ
เด็กก็คือกลับจากโรงเรียนหน้าที่ก็คือเขียน เขียนการบ้าน
เขียนการบ้าน อ๋อ ก็คือเขียนการบ้านเลย
เขียนการบ้านเสร็จเข้ามา เข้ามาถึงกลับจากโรงเรียนก็จะซื้อขนมให้คนละถุง
ครับ
ขนมหวานอะ
อืม
ขนมหวานแบบไทย ๆ อะ สาคูเอยอะไรเอยถั่วดำสด
โอ้ชอบเลย
สาคูเปียกอะไร
ผมชอบมากอืม
ซื้อถุงละสลึง ถุงละสลึงก็วางเอาไว้
ครับ
รู้ว่าใครชอบกินอะไรก็วางมาถึงทุกคนก็ไปหยิบอะไรชอบแล้วก็เทใส่ถ้วยกิน
ครับผม อืม
กินเสร็จก็ไปเขียนการบ้าน
อืม
เด็กๆเลี้ยงง่ายสมัยก่อนไม่มีอะไรเลย
อืม คือไม่มีแบบ
ไม่มีการที่เด็กที่บ้านไม่มีออกไปเล่นอะไรกับใคร
อืม ไม่ ไม่มีไปเที่ยวนู่นตอนกลางคืนหรือยังไงจนอืม
จน ไม่มีเที่ยวก็ไม่มี คือนานๆน่ะอากงจะพาไปสวนลุมไปกินเมี่ยงคำแล้วนานๆแล้วนานๆอากงจะพาไปกินซาลาเปาขนมจีบแค่นี้แหละ
อืม
ไม่มีอย่างอื่นหรอก ไม่มีอะไรที่เงินใช้เยอะๆไม่มีพอพักหลังถึงพวกโตแล้วถึงมีเออทุกคนมีงานทำแล้วก็มีสำนักงานบัญชีดีขึ้นก็จะพาไปกินซาลาเปาขนมจีบอะติ่มซำแค่นี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกคือสมัยก่อนเลี้ยงง่ายเด็กเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องมาเสียเงินเยอะเสื้อผ้าก็ใส่คนคนพี่ถ้าเป็นผู้ชายคนพี่ใส่แล้วถ้าคนน้องขึ้นมาก็โอเคถ้าโรงเรียนมีให้ปักหนังสือชื่อโรงเรียนก็ดึงเอาออกแล้วก็ปักไอ้ที่เข้าใหม่เนี่ยไปใส่ต่อจนขาดคืออะไรๆก็คนคนโตได้เปรียบไงจะจะใส่อะไรก่อนแล้วก็ถัดลงมาให้น้อง
อืม ครับ อืม อืม <chuckles> อา อืมแต่แต่ก็เสียเปรียบเพราะว่าโดนตีบ่อย
อย่างนี้ปะ
เพราะว่าน้องดื้อ <chuckles>
เออ <chuckles> คืออย่างนี้แหละ
<chuckles> ก็เข้าใจ
คือคือแต่อาม่าตีไม่ใช่ตีแบบซี้ซั้วนะ
อืม อืม
จะให้ยืนแล้วก็สอนสอนเสร็จก็หวดก้น
อืม อืม
ไม่ใช่ซี้ซั้วมาตีอาม่าไม่ชอบแต่ว่าอาม่าจะเหลาไม้พ่อหรือชอบเอาไม้ไปทิ้งอาม่าก็เหลาแล้วทีนี้ผูกเอาวางบนตู้เลย
<laughs> แล้วก็เอาไปทิ้งอีกใช่ไหม
ให้ไปหา
<chuckles> ถ้าเกิดเรา เพราะตอนนี้เรา เขา เราตีเด็กไม่ได้ใช่ไหม ผิดกฎหมายใช่ไหม ถ้าสมมุติเราตีเด็กไม่ได้เราอยากจะสอนเด็กให้เด็กเป็นคนดี
อืมอืม
อย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
อืม
เด็กมันดื้ออะ เราทำยังไงดีอาม่า
อืม คือสมัยนี้นะถ้าอาม่านะ
อืม ถ้าเป็นอาม่าเออ
ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าลูกเราตรงนี้ไม่ค่อยดีตรงนู้นไม่ค่อยดีเรารู้
อืม ครับ อืม
อาม่าหนึ่งก็คือเวลาสวดมนต์จะอธิษฐานอธิษฐานว่าขอให้เด็กเราไม่ดื้อว่านอนสอนง่ายแล้วเจอแต่ปัจจัยดี
อืม อืม อืม
หมายถึงไปเจอเพื่อนดีไม่ไปเจอเด็กเกเรแล้วไปหัดมาอันนี้คือคืออธิษฐานก็คือด้วยหนึ่งขณะจิตของเรา
อืม ครับ อืม
แล้วทำให้เราเกิดปัญญาแล้วก็สอนการสอนเราก็จะแนะนำแล้วเราก็สวดมนต์ขอให้เราพูดแล้วเด็กฟังเข้าใจแล้วเด็กก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปจะไม่ดื้อแล้วก็ไม่ไปฟังอะไรที่เจอปัจจัยไม่ดีทุกวันนี้ยังอธิษฐานอยู่ลูกหลานอยู่ข้างนอกไม่ให้เจอปัจจัยไม่ดีนะกลัวกลัวถูกเรียกไปนี่ไปนู่นไปเล่นการพนันหรือไปอะไรยุ่งหมดเลยเพราะฉะนั้นดูสิตระกูลเราอาม่าบ้านเราไม่มี
อืม อืม อืมครับ อืม
ไม่มีที่ไปทำอะไรแปลกๆนี่ก็คือหนึ่งขณะจิตที่เราเชื่อมั่น
ใช่ ไม่มีเล่นการพนัน ครับ อืม
ด้วยแรงใจของเรา
อืม
เราไม่ใช่งมงายแต่ว่าการมีเหตุผลน่ะ
ครับ
ความมีเหตุผลของความรู้เราอธิษฐานเหมือนกับอธิษฐานต่อสกลจักรวาลนั้นสกลจักรวาลก็จะมีพลังนี้คือรู้ว่าสสกลจักรวาลนั้นมีพลังนะ
อืม ครับผม อืม
ฉะนั้นเราอธิษฐานอะไรแล้วเราพยายามทำสิ่งนี้ให้ดีในสกลจักรวาลก็จะมีเกิดพลังมาคุ้มครองสิ่งที่เราต้องการแต่ธรรมะไม่ใช่งมงายแต่ธรรมะคือหนึ่งขณะจิตที่สำคัญ
อืมก็ ครับ ครับ
ก็อย่างนี้แหละ
อันนี้คืออ่องอ่องอ่องเข้าใจนะ เพราะบางทีเราแบบเราต้องแบบเชื่อแล้วมันจะเกิดขึ้น
ใช่ไงสิ่งที่เชื่อแล้วก็โลกนี้ดูสิ
ใช่ อืม
สมาคมกว้างใหญ่ไพศาลไม่เคยมีเรื่องไม่มีเลย
อืม
ทุกคนเรียนธรรมแล้วก็รู้ว่าสิ่งนั้นทำแล้วก็เพื่อทุกคนตัวเองครอบครัวเอง
อืม อืม อืม
ประเทศของตัวเอง
ครับ
ก็เลยพยายามทำไม่คือหลีกเลี่ยงไม่ทำในสิ่งที่ผิดไง
อืม ครับ
นี่แหละก็คือว่าทำให้โลกนั้นเกิดสันติได้ สันติก็คือจากชุมชนเล็กๆครอบครัวก่อน ครอบครัวนั้นไม่ทะเลาะกันไม่เถียงกัน แล้วก็ออกสังคม
อืม อืม
สังคมก็ออกประเทศ ประเทศระหว่างประเทศกับประเทศมันก็ต่างคนต่างใช้ความคิดที่ว่าอย่าทำให้ประเทศเรามีคนเสียเสียหาย
แล้วมีอะไรที่ที่ที่ทำได้มากกว่านั้นบ้างไหมว่าคือเหมือนกับเราเราคุยกับลูกหรือหลานยังไงที่ถ้าถ้าสมมติเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าหัวแข็งเขาไม่ไม่เชื่อเราเหมือนเราบอกเอออย่าทำอย่างนี้นะหรือว่าแบบอย่าเป็นคนอย่างนี้นะแล้วเขาไม่ทำอ่ะอาม่ามีแบบมีวิธีไหม
อืม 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 มียังไงระบบกันนี่ยังไง
อืมอืม ระบบการ
ระบบกันนี่เดี๋ยวนี้อย่างวันนี้ที่ประชุมเนี่ย พ่อแม่รุ่นหนึ่ง ปู่ย่าตายายรุ่นหนึ่งลูกเด็กยุวชนรุ่นหนึ่ง
อืม
ยุวชนมิไลบุก็รุ่นหนึ่ง
อืม
ถ้าคนที่เข้าใจธรรมะแล้วก็รู้ว่าชีวิตเราเพื่ออะไร
อืม
ทุกคนจะเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออนาคตตัวเอง ทำเพื่อความสุขของตัวเอง
อืม
นั่นน่ะคือต้องทำยังไง คือทุกคนที่ทะเลาะกันมีปัญหากัน ก็คือทุกคนต้องมีจิตใจที่เกลียดไง เกลียดแล้วก็ไม่สบายใจแล้วทำเพื่ออะไร
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นอืม
แล้ว แล้วแล้วแล้วเราจะทำยังไงคือธรรมะทำยังไงให้เราแบบเหมือนกับว่าเกลียดกันน้อยลงหรือว่าไม่เกลียดกันหรือว่าคือเรา
คือเกลียดกันน้อยลงก็คือหมายถึงว่าธรรมะคือสอนให้เราทุกอย่างมองตัวเอง
อืม
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเราเองอ่ะเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ไปว่าเขา บางครั้งอ่ะมีปัญหากัน ไอ้นี่มันว่าเขาไม่ดีเขาด่าเรา แต่เราล่ะทำให้เขาด่าหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ เราต้องแก้เราไม่ใช่แก้เขา ถ้าอยู่ดีๆเราไม่เป็นปัจจัยแล้วเขาจะมาหาเรื่องเราได้ เขาว่าอะไรเราคิดว่าตัวเราเราหาดูว่า
อืม
ตัวเราอ่ะมันมีบกพร่องหรือเปล่า ถ้ามีเราก็แก้ซะไม่ต้องให้คนอื่นมาว่า
อืม อืม
ไอ้ถึงคือต้องเรียนธรรมะไง เรียนธรรมะก็คือทุกอย่างต้องมองตัวเอง สำรวจตัวเองแล้วก็แก้ไข
อืม
สิ่งทุกอย่างอ่ะ ถ้าเราทำเขาว่าเรา เราต้องคิดดูว่าถ้าเราว่าคนอื่นน่ะเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาไม่รักเราคิดยังไง แต่ฉะนั้นทำให้เราทุกคนพอเจอปัญหาหรือคำสอนในธรรมะ
อืม
เราก็จะหาตัวเองในธรรมะสอนน่ะเรามีไหม ถ้ามีเราจะแก้ยังไง
เข้าใจนะมัน make sense ก็เหมือนกับว่าคือที่อาม่าพูดมาก็
อืม
apply เออบางทีเราแบบแค่แบบพี่น้องกันทะเลาะกันแค่เรื่องเล็กๆแต่มันบางทีมันแบบมันเราไม่เข้าใจกันมันก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เกลียดกันใช่แล้วเกลียดกัน
คนแล้วก็เกลียดกันไง เกลียดกันในครอบครัวก็ยังไม่อยากมองหน้ากันอย่างเงี้ยแต่ถ้าทุกคนเข้าใจธรรมะแล้วก็หาตัวเอง
อืม อืม
ตรงนี้เราเกินไปหรือเปล่า แล้วไปว่าคนอื่น
อืม
อะไรที่อนุโลมกันได้ มันก็ต่างคนต่างหยุดกัน
เพราะว่าอ๋องคิดว่าคือการที่เรายอมรับว่าเราผิดเป็นอะไรที่ยากที่สุดไงแล้วการที่เราเราขอโทษนะเป็นอะไรที่ทุกคนไม่มีใครอยากจะพูดก่อนใช่ไหมอาม่าอืม
อืม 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 ใช่ไง ฉะนั้นธรรมะถึงต้องเข้ามาไง ในคำสอนธรรมะก็คือทุกอย่างมองตัวเราเอง คนอื่นแค่เป็นกระจกเงา ที่เขาทำอะไรมาเราต้องคิดว่าเราทำอะไรกับเขาว่าอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็เลยแรงมา
อืม อืม
ถ้าทุกคนเข้ามาหาตัวเองมันก็แก้ตัวเองมันก็จบ